สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกันกับคุณครูอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตกันนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ามันมีประโยชน์และโทษอย่างไร ถ้าเด็กๆอยากรู้ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เด็กๆ คะ รอบตัวเรานั้นนะคะ มีสิ่งต่างๆ มากมาย มีรูปร่างลักษณะและที่อยู่แตกต่างกันออกไป มีทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เช่น คน พืช สัตว์ ดิน หิน ลม ท้องฟ้า เป็นต้นนะคะ บางชนิดเคลื่อนที่ได้ บางชนิดเคลื่อนที่ไม่ได้ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้ประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตตามธรรมชาติกันนะคะเด็กๆ เราจะเรียนรู้ประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตกันก่อนนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด ก็คือตัวเราเนี่ยแหละค่ะเด็กๆ คน มนุษย์ หรือตัวเรานะคะ มีประโยชน์อย่างไร คนหรือมนุษย์เคลื่อนไหวไปที่ต่างๆได้ และเป็นผู้คิดค้นสิ่งต่างๆขึ้นมาด้วยค่ะ เช่น คิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาที่ทันสมัยขึ้นค่ะ สร้างการติดต่อสื่อสารมากมายให้สะดวกรวดเร็วขึ้น คิดค้นยานพาหนะ อย่างเช่น รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ เพื่อให้การคมนาคมสะดวกมากยิ่งขึ้นและรวดเร็วค่ะ มนุษย์หรือคนเรานั้นเก่งไหมคะเด็กๆ ต่อมานะคะ เป็นสัตว์และพืชค่ะ สัตว์และพืชก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันกับมนุษย์นะคะเด็กๆ ประโยชน์ของสัตว์และพืชนะคะ สัตว์และพืชนำมาประกอบอาหารให้เราทาน ให้คนทาน สมัยก่อนสัตว์บางชนิด เช่นม้าหรือวัว ก็ยังเป็นยานพาหนะให้กับมนุษย์ได้อีกด้วยนะคะ และสัตว์บางชนิดนะคะ ก็ยังให้ความเพลิดเพลินกับเจ้าของค่ะ เช่นนก แมว หรือสุนัขนะคะ บ้านเด็กๆ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรไว้เอ่ย เด็กๆ เลี้ยงไว้เพื่ออะไรคะ เพื่อความเพลิดเพลินใจใช่ไหมคะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงบางชนิดน่ารัก น่าเอ็นดูใช่ไหมคะ ต่อมานะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้ประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิตตามธรรมชาติกันค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างสิ่งไม่มีชีวิตตามธรรมชาติให้เด็กๆฟังนะคะ เช่น ก้อนหิน ดิน น้ำ แม่น้ำลำคลอง หรือท้องฟ้า ก้อนเมฆ เป็นต้นนะคะ ถึงเขาจะไม่มีชีวิต แต่เขาก็ยังมีประโยชน์นะคะ เด็กๆ เรามาฟังประโยชน์ของเขาดีกว่าค่ะ ประโยชน์ของหินนะคะเด็กๆ หินนำมาสร้างเป็นบ้านเรือนให้เราอยู่ค่ะ เพื่อความมั่นคงและหนาแน่นนะคะ และสร้างกำแพงกั้นที่ต่างๆค่ะ ส่วนใหญ่เด็กๆจะเห็นหินที่น้ำตกใช่ไหมคะเด็กๆ หินที่น้ำตกเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เขาไม่มีชีวิต แต่ทำให้เราเพลิดเพลิน มองดูแล้วสวยงาม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้เราอีกด้วยใช่ไหมคะ ต่อมานะคะเด็กๆ ประโยชน์ของดินนะคะ ดินก็มีหลายประเภท เช่น ดินที่ใช้ในการเกษตรกรเพาะปลูก ให้เราได้มีพืชผักไว้ทานกันนะคะ ดินนะคะยังมีประโยชน์ในการนำมาสร้างบ้านเรือนอีกด้วยนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ เป็นประโยชน์ของน้ำนะคะเด็กๆ น้ำมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคน สัตว์ หรือพืชขาดน้ำจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้นะคะเด็กๆ คนเรานะคะ มีชีวิตอยู่โดยขาดน้ำได้ไม่เกิน 3 วันเท่านั้นนะคะเด็กๆ น้ำมีไว้สำหรับดื่มกิน ประกอบอาหาร ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เด็กๆเห็นไหมคะ ประโยชน์ของน้ำมีมากมายเลย ถึงน้ำจะไม่มีชีวิต แต่น้ำก็มีประโยชน์นะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ สิ่งที่ไม่มีชีวิตแต่มีประโยชน์มากๆสำหรับมนุษย์และพืชและสัตว์ของเรานะคะ ก็คืออากาศนั่นเองค่ะเด็กๆ อากาศเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มองไม่เห็นนะคะ แต่มีประโยชน์ ประโยชน์ของอากาศนะคะเด็กๆ ทำให้สิ่งมีชีวิตมีก๊าซออกซิเจนเพื่อช่วยในการหายใจ ช่วยปรับอุณหภูมิของโลก อากาศสำคัญมาก ถ้าเราขาดอากาศไป เราจะไม่มีอากาศหายใจและหายใจไม่ออกนะคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้จักประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตตามธรรมชาติแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ สิ่งต่างๆรอบตัวเรามากมาย ที่ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ล้วนมีประโยชน์ต่อเรามากๆเลยนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องให้ความสำคัญกับสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตเท่าๆกันด้วยนะคะ
เป็นไงคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตไปแล้วนั้น เด็กๆพอที่จะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่เด็กๆเข้าใจแล้ว คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเกี่ยวกับหน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ